สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพช่องปอนบ้าน ยูทูป ครับพรุ่งนี้ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ลงทะเบียนวันแรกครับโครงการคนละครึ่งครับ เพื่อรับสิทธิ์ สามพัน บาทนะครับท่านทั้งหลายคงจะรู้กติกาดีแล้วนะครับเขาจะให้ลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ สิบหก นะครับ หกโมงเช้าเป็นต้นไปถึง ห้าทุ่มใครลงทะเบียนสำเร็จนะครับ ได้ใช้สิทธิ์ก็เริ่มใช้สิทธิ์ ยี่สิบสาม ตุลาคม หกสาม กติกา ใช้ เงินรัฐบาลไม่เกินวันละหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับของตัวเองหนึ่งร้อยห้าสิบก็รวมเป็นสามร้อยก็ไปซื้อของกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการนะครับ เตรียมนะครับโทรศัพท์ ข้อมูลตามบัตรประชาชนเตรียมบัตรประชาชน โทรศัพท์เบอร์โทรแล้วก็ ดูคลิปไป ครับว่า เป็นยังไงครับ สิบหก ตุลาคมนี้ครับเริ่มลงทะเบียน หกโมงเช้านะครับถึง ห้าทุ่ม ลงทะเบียนไปเรื่อยๆนะครับทุกวันจนกว่าจะครบ สิบ ล้านคนนะครับ ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 คนละครึ่ง ดอท คอม ลิงก์สำหรับเข้าเว็บไซต์นี้เราจะเอาไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปหนึ่งลิงก์แล้วก็เอาไว้ที่คอมเมนต์แรกกดเข้าไปได้นะครับ คุณสมบัติของผู้ลงทะเบียนคนละครึ่งครับมีบัตรประจำตัวประชาชนและเป็นคนสัญชาติไทยนะครับมีอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์ณวันลงทะเบียนนะครับ ไม่เป็นผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ กำหนดจำนวนสิทธิ์แค่ สิบ ล้านคนหรือจนกว่าจะหมดสิทธิ์นะครับลงทะเบียนทุกวันนะ วิธีลงทะเบียนคนละครึ่งและใช้สิทธิ์สำหรับประชาชนนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งครับ ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 คนละครึ่ง ดอท คอม ซึ่งเว็บไซต์นี้จะเอาไว้ที่ลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิป และ คอมเมนต์แรกนะครับก็เข้าไปกดนะครับ เมื่อเราลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์คนละครึ่ง ดอท คอม นะครับก็จะได้รับ เอส เอ็ม เอส แจ้งผลการลงทะเบียนนะครับ เมื่อได้รับ เอส เอ็ม เอส แจ้งผลการลงทะเบียนว่าสำเร็จแล้วขั้นตอนต่อไปก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังมาไว้ในโทรศัพท์นะครับ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังและติดตั้งแอปเป๋าตังนะครับยืนยันตัวตนผ่านแอปเป๋าตัง นะครับซึ่งเป็นแอปในการจ่ายเงินก็ทำเหมือนกันกับชิมช็อปใช้นะครับ ตอนนั้นใครจำได้ลงทะเบียนชิมช็อปใช้แล้วก็มาลงทะเบียนแอปก็มาโหลดแอปเป๋าตังและติดตั้งแอปเป๋าตังส่วนใครมีแอปเป๋าตังตั้งแต่โน่นเลยยังใช้อยู่จนทุกวันนี้ใช้แอปเป๋าตังตัวเดิมเปิดขึ้นมาใช้ได้เลยนะครับก็เชื่อมตรงเชื่อมไปถึง มันจะเชื่อมไปถึง ลงทะเบียนโครงการนี้เช่นเดียวกันจะมีวิธีนะครับ สี่นะครับได้รับสิทธิ์คนละครึ่งหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อวันเริ่มใช้ได้ หกโมงเช้าเป็นต้นไปถึงห้าทุ่มนะครับก็เขาจะให้ใครลงทะเบียนรับสิทธิ์สำเร็จก็จะได้เริ่มใช้ ยี่สิบสาม ตุลาคมเป็นต้นไปถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกสาม นะครับ ขั้นตอนต่อไปครับเมื่อท่านลงทะเบียนสำเร็จแล้ว ลงแอปเป๋าตังแล้วท่านก็ต้องเติมเงินตัวเองเข้า G Wallet นะครับ เติมเงินตัวเองเข้าไปก่อนนะครับจึงจะใช้ได้ และใช้จ่ายร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการนะครับ หก เมื่อท่านเติมเงินเข้าไปใน G Wallet แล้วนะครับ เวลาจะเข้าใช้จ่ายเขาในร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการท่านก็เข้าแอปเป๋าตังแล้วก็กดสแกน คิว อาร์ Code นะครับหลังจากนั้น ก็ ใช้ร่วมกับแอปถุงเงินของร้านก็เป็นการเสร็จสิ้นการชำระเงินนะครับนี่คือวิธีการใช้นะครับ สำหรับการติดตั้งแอปเป๋าตังนะครับ ก็เปิดโทรศัพท์ขึ้นมานะครับอันนี้พูดให้ฟังก่อนแล้วก็โหลด ที่ App Store หรือ Google Play หรือ Play Store นะครับแล้วแต่ชนิดของโทรศัพท์นะครับ Play Store นะฮะ เสร็จแล้วก็ กดดาวน์โหลดนะ พิมพ์เข้าไปแอป เข้าไปใน App Store หรือ Play Store เสร็จสับก็พิมพ์ค้นหา ไปกดค้นหาแล้วก็กดที่ช่องค้นหานะครับพิมพ์คำว่าเป๋าตังแล้วก็กดค้นหา เลือก Get นะครับเลือกติดตั้งระบุเป็นประเภทมือถือ ก็จะได้ เมื่อลงไปเสร็จสับนะครับพอโหลดเสร็จสับ เขาจะมีรหัส โอ ที พี มาในเบอร์โทรศัพท์ หลังจากได้รับ เอส เอ็ม เอส รหัส โอ ที พี หก หลักก็มากรอก หลังจากนั้นยอมรับนะครับแล้วกดตกลง ก็ระบุรหัสหกหลัก นะครับก็ยืนยันรหัสหกหลักหลังจากนั้นก็ผูกบัญชี หรือเปิด G Wallet นะครับ วิธีการใช้สิทธิ์คนละครึ่ง สามพัน ร่วมกับรัฐบาลนะครับ ในการใช้กับร้านค้าทั่วไปและหาแผงลอยที่เขาร่วมโครงการก็เข้าสู่เมนูคนละครึ่งนะครับเพื่อใช้สิทธิ์นะครับที่ ที่แอปเป๋าตังนะครับกดปุ่มสแกน คิว อาร์ เพื่อใช้สิทธิ์สแกน คิว อาร์ กับร้านค้าที่มีแอปถุงเงินยืนยันการชำระเงินใส่เลขรหัสหกหลักพินหกหลักในแอปเป๋าตังนะครับก็จะได้บันทึกสลิปทำรายการก็เป็นอันว่าสำเร็จ นะครับ อันนี้คือหลักการที่เล่ามานี้ทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงคือหลักการ ลอง เข้าไปชมหน้าตาเว็บเป็นยังไงครับแต่ถ้าท่านเข้าทางโทรศัพท์มันจะจอเล็กหน่อยครับจะดูยากเลื่อนหาซ้ายขวาหน้าหลังแต่ถ้าเข้าทางเครื่องคอมพิวเตอร์มันจะเห็นเต็มๆนะครับเดี๋ยวนี้จะเปิดเว็บไซต์ให้ดูครับ ครับเมื่อท่านเข้าเว็บไซต์นะครับหน้าตาเว็บจะเป็นอย่างนี้ถ้าในโทรศัพท์นะ ถ้าในโทรศัพท์ก็จะแตกต่างจากนี้เล็กน้อยแต่ข้อความเหมือนกันนะครับอันนี้เราเปิดให้ดูทาง ทางคอมพิวเตอร์นะครับ อยู่ในนี้เขาจะบอกรายละเอียดอ่านดูครับใครที่สนใจอยากจะลงทะเบียนรับสิทธิ์ โครงการคนละครึ่ง อ่านดูให้หมดเลยครับ เอามือไปกดที่คำว่าหน้าแรกนะครับของเว็บเมื่อเขามาเมื่อเข้ามาในเว็บไซต์แล้วเอามือไปกดคำว่าหน้าแรกท่านก็อ่าน เขาจะบอกเลยสิทธิประโยชน์มีอะไรบ้างใช้ไม่เกินอะไร นะครับ การใช้เริ่มใช้วันไหนนะครับ เสร็จแล้วก็ไปอ่านดูรายละเอียดทั้งหมด นี้เลยครับมี ให้มีคำถามคำตอบให้ดูหมดเลย ในนี้ครับเตรียมตัวไปเลยครับ ส่วนพอท่านจะลงทะเบียนพรุ่งนี้ก็มากดตรงนี้ครับสีส้มนี่ ลงทะเบียนรับสิทธิ์ก็กด ก็กดสำหรับประชาชนก็กดเข้าไปแต่วันนี้กดเข้าไปเขาจะเป็นแบบนี้ครับเพราะว่าระบบเขายังไม่เปิดแต่ถ้ากดเข้าไปพรุ่งนี้ในวันที่สิบหก หกโมงเช้าเป็นต้นไปเขาก็จะขึ้นมาให้ลงทะเบียนนะครับ ทีนี้ นอกจากนั้นก็ข้อมูลโครงการลองกดเข้าไปอ่านดูครับมีอะไรบ้าง กดเข้าอ่านดูทุกชนิดในนี้ท่านก็ จะรู้ข้อมูลเกี่ยวกับโครงการคนละครึ่งนะครับ ลองเข้าเว็บไซต์ไปดูนะครับกดดูทุกปุ่มเลย วิธีเข้าร่วมโครงการ เขาก็บอกนะครับวิธีลงทะเบียนบอกหมดเลย วิธีการใช้แอปเป๋าตังบอกหมดเลยครับเขาบอกหมดเลยในนี้ลองกดเข้าไปดูนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะครับ ลองกดเข้าไปในเว็บไซต์แล้วก็ไปดูทุกรายละเอียดในนั้นท่านก็จะทำเป็นโดยไม่ยากนะครับ สวัสดีครับ